รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษาก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะฮะ นี่คือบทที่ 3 เรื่องเศรษฐศาสตร์ในเรื่องที่2นะฮะหลักการและวิธีการเลือกใช้ทรัพยากรในการผลิตนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าถึงเนื้อหาจริงๆเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบเศรษฐกิจก่อนนะ ในส่วนของระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะมีผู้เกี่ยวข้องกันอยู่3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือผู้ผลิตนะฮะแล้วก็เจ้าของปัจจัยในการผลิตและผู้บริโภคนะครับเอามาดูกันทีละ ตัวเลยนะครับ ในส่วนของผู้ผลิตเนี่ยผู้ผลิตคืออะไร ผู้ผลิตในที่นี้เนี่ยคือผู้ที่ทำหน้าที่ในการ รวบเอาปัจจัยในการผลิตมาดำเนินการผลิตสินค้าและบริการเพื่อความต้องการของผู้บริโภค สินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ นั้นรวมถึงการบริการต่างๆด้วยนะฮะ นับเป็นสินค้าเพราะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้มีการซื้อขายนะครับบริการต่างๆนะฮะ จึงนับเป็นสินค้าด้วยผู้ผลิตเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะนำเอาปัจจัยการผลิตทั้งหมดเนี่ยเอามาผลิตเป็นสินค้าและบริการปัจจัยการผลิตในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของ ในส่วนของบริการเนี่ย นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องขายสิ่งของนะครับ แต่เป็นการขายอย่างเช่นบริการขนส่ง ปัจจัยในการผลิตในที่นี้ก็คือ อุปกรณ์ สำหรับบรรจุ หรือว่าจะเป็นพวกยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งนะครับนั่นคือปัจจัยในการผลิตรวบรวมมา สร้างเป็นบริการขนส่ง และก็ตอบสนองให้กับผู้บริโภคนะครับทีนี้ส่วนที่2นะครับเจ้าของปัจจัยในการผลิตเจ้าของปัจจัยในการผลิตในที่นี้ ก็คือผู้ที่มีปัจจัยในการผลิตชนิดต่างๆอันได้แก่ที่ดินแรงงานทุนและการประกอบการนะซึ่งอาจจะมีเพียงชนิดเดียวหรือหลายชนิดก็ได้ ซึ่ง การเป็นเจ้าของปัจจัยในการผลิตเนี่ยนะฮะ ก็คือนำปัจจัยการผลิตให้แก่ผู้ผลิตโดยได้รับค่าตอบแทนในรูปแบบของค่าเช่าค่าจ้างดอกเบี้ยหรือกำไร นะครับในส่วนนี้เนี่ยจะต้องเกิดการแลกเปลี่ยน หรือการซื้อขายนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของผู้บริโภคผู้บริโภคเนี่ยก็คือผู้ที่ใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของเป้าหมาย นะครับ เป้าหมายในที่นี้เนี่ยก็คือเป้าหมายของผู้บริโภคเองนะครับซึ่งเป้าหมายในที่นี้นะฮะหมายถึงความพึงพอใจสูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจกับสินค้าเราจะซื้อมาเพื่ออะไรถูกไหมฮะ ต่อกันด้วยความหมายของระบบเศรษฐกิจนะฮะต่อจากตอนที่แล้วที่ผม ค้างเอาไว้นะฮะระบบเศรษฐกิจเนี่ย ก็คือระบบการผลิตและการกระจายสินค้าและบริการตลอดจนการจัดสรรทรัพยากรในสังคมสังคมหนึ่ง ซึ่งการจัดระเบียบทางเศรษฐกิจ รูปแบบที่พบมากที่สุดเนี่ยนะฮะในระดับโลกเนี่ยก็คือ เศรษฐกิจแบบผสมที่เน้นตลาดทุนนิยม โดยในระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะมีหน่วยย่อยที่เรียกว่าหน่วยเศรษฐกิจนะฮะ เริ่มกันที่หน่วยครัวเรือนก่อนนะครับ หน่วยครัวเรือนเนี่ยก็คือหน่วยเศรษฐกิจที่ประกอบไปด้วยบุคคลตั้งแต่1คนขึ้นไป มีการตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติหรือปัจจัยทางด้านการเงินเพื่อให้ได้ประโยชน์แก่ตนหรือกลุ่มของตนมากที่สุดหน่วยครัวเรือนเนี่ยก็คือเทียบง่ายๆก็คือเป็นผู้บริโภค ซึ่งหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะประกอบไปด้วย2ส่วนนะฮะส่วนแรกก็คือเจ้าของปัจจัยการผลิตและก็ผู้บริโภคนะครับ ซึ่ง สมาชิกของหน่วยครัวเรือนเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิตและผู้บริโภคไปพร้อมๆกัน นะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับชาวสวนที่ ต้องบริโภค ก็คือเราทำสวนอย่างเดียวเรากินพืชผักในสวนอย่างเดียวมันไม่ได้ เราต้องบริโภค สินค้าและบริการอย่างอื่นอย่างเช่น เครื่องอุปโภคบริโภคอย่างสบู่แชมพู หรือว่าเป็นในส่วนของการบริการอย่างในปัจจุบันเนี่ยบริการส่งของส่งพัสดุบริการส่งอาหาร อะไรทำนองนี้นะฮะ เจ้าของปัจจัยการผลิตจึงกลายเป็นผู้บริโภคไปในตัวด้วยนะครับ ทีนี้หน่วยที่2นะฮะหน่วยธุรกิจนะครับหน่วยธุรกิจคือบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่เอาปัจจัยในการผลิตต่างๆมาผสมผสานเป็นผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือบริการ แล้วนำไป วางขายให้แก่ผู้บริโภคนะฮะ ก็คือผู้ผลิตนั่นแหละครับ หน่วยธุรกิจเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือผู้ผลิตและผู้ขายเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นเมื่อกี้ว่าหน่วยธุรกิจก็คือผู้ผลิตนั่นแหละครับผู้ผลิตเนี่ยคืออะไรผู้ผลิตก็คืออย่างที่ผมได้อธิบายไว้เมื่อตอนต้นนะครับว่าเป็นคนที่ นำปัจจัยในการผลิตทั้งหลายมาประกอบกันให้เป็นสินค้าและบริการนะครับ นักศึกษาสังเกตคำที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอไหมฮะเศรษฐทรัพย์เศรษฐทรัพย์ก็คือผลิตภัณฑ์และสินค้านะฮะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้โอนถ่ายกรรมสิทธิ์กันได้นะครับแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้ นะทีนี้มาดูในส่วนของผู้ขายนะครับผู้ขายก็คือบริษัทหรือบุคคลที่ขายบริการและสินค้า เพื่อสร้างกำไรกระแสเงินสดและรายได้นะครับจำไว้นะฮะในส่วนของเศรษฐศาสตร์ในการประกอบธุรกิจอะไรเนี้ย กำไร นะครับคืออันดับหนึ่งนะฮะ นั่นคือผลประโยชน์สูงสุดอย่างเช่นผู้บริโภคเนี่ยผลประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภคคืออะไรคืออุปสงค์สูงสุดที่ผมได้พูดไปเมื่อ ตอนที่แล้วนะฮะความพึงพอใจสูงสุดนั่นคือจุดสูงสุดของผู้บริโภคความต้องการสูงสุดทีนี้ จุดสูงสุดของตลาดจุดสูงสุดของผู้ขายผู้ผลิตเนี่ยคืออะไรคือกำไรสูงสุดนะครับ ต่อกันที่หน่วยที่3นะครับหน่วยรัฐบาลนะครับหน่วยงานของรัฐหรือส่วนราชการต่างๆที่จัดตั้งเพื่อดำเนินการของรัฐบาลมีหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์ของหน่วยงานอื่นๆในระบบเศรษฐกิจซึ่งบทบาทหน้าที่ความสัมพันธ์ที่ว่านี่นะครับจะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจนะฮะยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม นะครับบทบาทของหน่วยรัฐบาลโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจจะมีค่อนข้างจำกัดนะครับระบบทุนนิยมแบบเต็มๆเนี่ยก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับตลาดปล่อยให้เป็นไปนะครับให้เอกชนดำเนินตลาด โดยที่รัฐบาลจะไม่ค่อยเข้าไปแทรกแซงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมหรือแบบคอมมิวนิสต์รัฐบาลจะมีบทบาทค่อนข้างมากเพราะเป็นผู้กุมตลาดนะครับ บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานรัฐบาลนะครับก็เป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตในระบบเศรษฐกิจนะฮะ รวมทั้งอำนวยความสะดวกในด้านปัจจัยพื้นฐานเช่นการบริการทางด้านสาธารณูปโภคนะครับ แล้วก็จัดหารายได้โดยการจัดเก็บภาษีของประชาชนนะครับเพื่อไว้ใช้จ่ายในการบริหารและพัฒนาประเทศ แล้วก็รวมถึงรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับการตัดสินข้อพิพาทและป้องกันประเทศอะไรทำนองนั้นถามว่า2ข้อหลังข้อ3ข้อ4เนี่ยมันเกี่ยวกับการ จัดการเศรษฐกิจยังไงนะครับ นักศึกษาลองดูนะฮะ ถ้าหากไม่มีเงินทุนสำรองในประเทศเนี่ยนะครับ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยจะทำไม่ได้นะฮะถ้าเกิดไม่มีเงินทุนสำรองเอาไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อตอนที่แล้วถ้าเกิดนักศึกษาจำได้ในเรื่องของเงินเฟ้อและเงินฝืดนะครับ ในส่วนของการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยอย่างที่ เราได้เคยเห็นใน อดีตที่ผ่านๆมานะครับถ้าเกิดบ้านเมืองมันเกิดความไม่สงบ นะครับเศรษฐกิจมันก็จะหยุดชะงักยิ่งถ้าเกิดเป็นตอนเนี้ยนะครับช่วงที่ว่าไวรัส โคโรนา นะฮะ เศรษฐกิจเราชะงักไปช่วงล็อกดาวน์สังเกตไหมครับ รัฐบาลมีหน้าที่มาจัดการปัญหาในส่วนนี้เพื่อให้เศรษฐกิจได้ไปต่อ ลักษณะของเศรษฐกิจไทยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าไทยเราเนี่ยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสมนะครับแต่เป็นแบบผสมที่ค่อนไปในทางทุนนิยมนะฮะซึ่งเอกชนเนี่ยมีบทบาทในการ ขับเคลื่อนตลาดนะฮะโดยที่รัฐบาลเนี่ย เป็นผู้ดำเนินนโยบายนะครับในทิศทางของเศรษฐกิจซึ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อคราวที่แล้วนะฮะก็คือ เอกชนเนี่ยจะรับผิดชอบในส่วนของเศรษฐศาสตร์จุลภาคจำได้ใช่ไหมฮะส่วนรัฐบาลเนี่ยจะรับผิดชอบในเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ ต่อนะ ระบบเศรษฐกิจแบบผสมเนี่ยคืออะไรนะครับระบบเศรษฐกิจแบบผสมเนี่ยก็คือระบบเศรษฐกิจที่รวมเอาลักษณะสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและสังคมนิยมเข้าไว้ด้วยกัน มีสังคมนิยมนะครับหรือคอมมิวนิสต์นะฮะ เป็นการรวมเอาไว้ด้วยกันสังคมนิยมเนี่ยคือรัฐบาลมีบทบาทใน ภาคเศรษฐกิจ เยอะ ในขณะที่ทุนนิยมเนี่ยเอกชนมีบทบาทในภาคเศรษฐกิจเยอะเมื่อนำสองอย่างนี้เข้ามากันมันจะเกิดความ balance นะครับ เป็นการดูแลแบบแบ่งหน้าที่กันนะฮะทิศทางเศรษฐกิจของไทยเป็นของรัฐบาลนะครับส่วนในการขับเคลื่อนตลาดให้เป็นไปให้มีเงินเดินสะพัดอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นของเอกชน ซึ่ง เศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจแบบผสมเนี่ย นะฮะ รัฐบาลและเอกชนเนี่ยจะมีส่วนที่รับผิดชอบร่วมกันนะครับส่วนที่ตัดสินใจร่วมกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของจะผลิตอะไรในปริมาณเท่าไหร่ผลิตยังไงและแบ่งปันผลผลิตในหมู่สมาชิกของสังคมยังไงนั่นคือ จะผลิตอะไรออกมาในปริมาณเท่าไหร่มีการควบคุมเห็นไหม รัฐบาลมีการควบคุมนะครับ ในการควบคุมปริมาณเพื่อไม่ให้มันล้นตลาดมากเกินไป ผลิตยังไงนะครับมีกฎหมายควบคุมรองรับนะฮะแบ่งปันผลผลิตไปสู่สมาชิกในสังคมยังไงนั่นก็คือการกระจายสินค้าออกไปในรูปแบบไหนนะฮะทั้งรัฐบาลและเอกชนจะมีส่วนในการตัดสินใจร่วมกันในเรื่องนี้นะครับระบบนี้รัฐบาลจะเข้ามีบทบาทในการวางแผนกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางประการในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้เอกชนเนี่ยดำเนินการเศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไป นะครับรัฐบาลดูแลในส่วนของเศรษฐศาสตร์มหภาคส่วนเอกชนเนี่ยดูแลในส่วนของเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะฮะ ลักษณะที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบผสมเนี่ยก็คือเอกชนและรัฐบาลเนี่ยมีส่วนร่วมในการวางแผนเศรษฐกิจของประเทศว่าจะผลิตสินค้าและบริการ อย่างไรบ้างอย่างที่ผมบอกไป4ข้อเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ทั้งเอกชนและรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการอย่างเสรี แต่อาจมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการผลิตสินค้าและบริการบางประเภทที่รัฐบาลควบคุมนะครับจำเรื่องตลาดที่ผมพูดเมื่อคราวที่แล้วได้ไหมฮะ ตลาด แบบผูกขาดจำได้ใช่ไหมครับ กลไกราคายังเป็นสิ่งที่สำคัญในการกำหนดราคาสินค้าและบริการต่างๆแต่รัฐบาลยังมีอำนาจเข้ามาแทรกแซงภาคเอกชนเพื่อกำหนดราคาสินค้าให้มีเสถียรภาพมากขึ้นให้เกิดความเป็นธรรมทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค การแทรกแซงของรัฐบาลอยู่ในส่วนของตลาดตอนที่แล้วย้อนศึกษาดูได้นะครับ รัฐจะคอยให้ความคุ้มครองและช่วยเหลือตลอดจนอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการในภาคเอกชนด้วยการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจอาทิเช่นเส้นทางคมนาคมขนส่งอำนวยความสะดวกให้เกิดการขนส่งให้เกิดการกระจายสินค้าเห็นไหมข้อสุดท้ายนะครับจะกระจายสินค้ายังไงนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทุนนิยมคืออะไรนะครับ ทุนนิยมเนี่ยก็คือระบบเศรษฐกิจซึ่งเจ้าของเอกชนเป็นผู้ควบคุมการค้าอุตสาหกรรมและวิถีการผลิต โดยมีเป้าหมายเพื่อทำกำไรในตลาด ไหนๆก็พูดถึงเรื่อง เศรษฐกิจไปแล้วเราไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะแต่ส่วนนี้ผมจะขอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงกับธุรกิจทุนนิยม ในหัวข้อนี้ผมได้สรุปย่อมาจากบทความนะครับ ที่ชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงในภาคธุรกิจนะฮะดัง QR code ที่ผมได้ขึ้นเอาไว้นี้นี่คือบทความเต็มๆนะครับนักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ผมขอเริ่มด้วยนี้ก่อนนะครับการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงมิได้ปฏิเสธความสำคัญของทุนแต่เป็นการเสนอให้พิจารณาความสำคัญของทรัพยากรต่างๆอย่างมีเหตุมีผล มีความสมดุลและสิ่งที่สำคัญในประการสำคัญนี้ก็คือต้องมีความระมัดระวังที่จะไม่ดำเนินกิจกรรมไปในทางที่ก่อให้เกิดการเบียดเบียนผู้อื่นเพราะท้ายที่สุดแล้วตนเองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือในระบบเศรษฐกิจก็จะได้รับผลกระทบเสียหายตามไปด้วย เศรษฐกิจพอเพียงเอามาใช้กับการแสวงหากำไรได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงคำว่ายังไงเนี่ยเรามาดูอันนี้ก่อนดีกว่ากำไรนะครับ กำไรเนี่ยก็คือ ส่วนต่างที่เกิดขึ้นจากรายได้หักกับรายจ่ายนั่นคือกำไรอันนี้คือกำไรที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยได้แจงเอาไว้ว่ารายจ่ายเนี่ยมันประกอบไปด้วย2อย่างนะฮะนั่นคือต้นทุนที่จ่ายออกไปจริงและต้นทุนที่ไม่ได้จ่ายออกไปจริงซึ่งต้นทุนที่ไม่ได้จ่ายออกไปจริงเนี่ยคือต้นทุนค่าเสียโอกาส ค่าเสียโอกาสเนี่ย ก็คือมูลค่าของผลตอบแทนจากกิจกรรมที่สูญเสียโอกาสไปในการเลือกทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งตัวอย่างเช่นนะครับ เงินเดือนเจ้าของกิจการ ค่าเช่าอาคารที่เจ้าบ้านนำมาทำเป็นสำนักงานหรือร้านค้านะฮะหรือแม้แต่ดอกเบี้ยเงินปันผลในส่วนที่เจ้าของเงินนำมาลงทุนในกิจการของตัวเองนะครับในส่วนนี้เจ้าของกิจการมักจะละเลยนะฮะเงินเดือนเจ้าของกิจการมักจะไม่ได้ถูกนำมาคิดในบัญชี ซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่ ส่วนของการนำเศรษฐศาสตร์มาใช้กับธุรกิจทุนนิยมเนี่ย ผมต้องขอระบุก่อนว่าเมื่อใดที่ต้นทุนที่จ่ายออกไปจริงนะครับหักลบกับต้นทุนที่ไม่ได้จ่ายออกไปจริง ได้พอดีนั่นคือรายจ่ายปกติ และเมื่อรายได้หักลบกับรายจ่ายปกตินะครับนั่นคือ กำไรในทางเศรษฐศาสตร์นะฮะ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะนักศึกษาคงจำกันได้ว่าประกอบไปด้วย3ห่วง2เงื่อนไข3ห่วงในที่นี้ก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันซึ่งต้องประกอบ ไปด้วยเงื่อนไข2ข้อนั่นคือมีความรู้และก็มีคุณธรรมนะฮะทีนี้เอามาใช้กับทุนนิยมยังไงนะครับ ความพอประมาณนะฮะการดำเนินธุรกิจที่แสวงหากำไรทางธุรกิจ ซึ่งเป็นกำไรทางบัญชีนะ เป็นผลมาจากส่วนต่างของรายได้และรายจ่ายอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ในตอนต้น ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายที่ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากการประกอบธุรกิจเนี้ยไม่ได้ คำนึงถึงต้นทุนค่าเสียโอกาสอันเป็นส่วนหนึ่งของรายจ่ายในเศรษฐศาสตร์นะฮะ ด้วยเหตุนี้ธุรกิจจึงควรดำเนินกิจกรรมที่ไม่น้อยเกินไปจนต่ำกว่าจุดกำไรปกติ และไม่มากจนเกินไป จนกระทั่งว่ามันสูงกว่าจุดกำไรปกตินั่นคือความพอประมาณนะครับที่เกิดเป็นกำไรทางเศรษฐศาสตร์นะฮะ กำไรปกติอย่างที่ผมได้อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันคือ รายได้หักลบกับรายจ่ายปกตินะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของความมีเหตุผลนะครับผมจะเริ่มในส่วนนี้ก่อนนักศึกษาสังเกตในวงเล็บให้ดีนะฮะนี่คือมุมมองนะครับความมีเหตุผลมันเป็นเรื่องของมุมมองนะฮะ กำไรของกิจการที่ผู้ถือหุ้นพึงได้รับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อองค์กรธุรกิจมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีต้นทุนที่ลดลงและการที่องค์กรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อองค์กรสามารถเพิ่มส่วนแบ่งตลาดโดยการนำเสนอสินค้าและบริการที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่ต้องการของลูกค้าและทำให้ลูกค้าพึงพอใจและการที่องค์กรจะสามารถนำเสนอสินค้าและบริการที่ลูกค้าต้องการได้องค์กรจะต้องมีกระบวนการในการดำเนินงานที่เหมาะสมในการนำเสนอสิ่งที่ลูกค้าต้องการ จากพนักงานที่มีทักษะมีความสามารถและมีขวัญกำลังใจในการทำงานที่ดีและมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสนับสนุนให้องค์กรมีกระบวนการสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้าได้โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวมนี่คือการประกอบธุรกิจที่ดีนะครับประกอบไปด้วยความมีเหตุผลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยอัตโนมัติโดยที่เจ้าของธุรกิจอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาได้ดำเนินธุรกิจอยู่ในส่วนหนึ่งของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของความมีเหตุผลเนี่ยประกอบไปด้วย2ส่วนนะส่วนแรกก็คือความมีเหตุผลในตัวกิจการเองซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการความสัมพันธ์ของมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นในกิจการอย่างประโยคที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อข้างต้นเมื่อสักครู่นี้ส่วนที่2เนี่ยก็คือความมีเหตุผลระหว่างตัวกิจการกับหน่วยงานอื่นๆซึ่งมี2ระดับนะฮะ1คือระดับใกล้ก็คือความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้ที่มีส่วนใกล้ชิดกับกิจการอย่างเช่นลูกค้าผู้ค้าชุมชนที่องค์กรหรือกิจการนั้นตั้งอยู่ส่วนในระดับที่ไกลออกไปก็คือความสัมพันธ์ต่อผู้เกี่ยวข้องโดยอ้อมอย่างเช่นคู่แข่งทางธุรกิจ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับแบ่งเป็น2กรณีนะฮะก็คือ1นะครับการสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในนะครับก็ได้แก่การพิจารณาการจัดองค์ประกอบต่างๆในองค์กรให้เอื้อต่อการปรับตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเช่นการไม่สร้างภาระหนี้จนเกินทุนนะครับเลือกใช้เทคโนโลยีที่สามารถจัดการได้เองซ่อมแซมได้เองรวมถึงมีการฝึกพัฒนาทักษะฝีมือของพนักงานในองค์กรอย่างสม่ำเสมอทีนี้เรามาดูในส่วนที่2นะครับการสร้าง ภูมิคุ้มกันจากภายนอกนะฮะได้แก่การพิจารณาการจัดองค์ประกอบที่อยู่รายรอบองค์กรที่เอื้อต่อการดำเนินงาน อย่างเช่นการส่งเสริมและสนับสนุนคู่ค้าให้มีความสามารถในการจัดส่งปัจจัยในการผลิตได้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผู้ประกอบการบางรายเนี่ยอาจจะละเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเงื่อนไขกันบ้างนะฮะความรู้คู่คุณธรรม ว่ามันนำมาใช้ในธุรกิจ แบบทุนนิยมที่แสวงหาผลกำไรอย่างไรนะครับ เรามาดูส่วนแรกเลยความรู้นะฮะเงื่อนไขความรู้นะครับความรู้ที่เหมาะสมในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินงาน ประกอบไปด้วย 1. ความรอบรู้ในข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งเป็นเครื่องกำกับพฤติกรรมทางธุรกิจการตลาดการสื่อสารประชาสัมพันธ์หรือการวางแผนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์หรือสิ่งที่ส่งผลเสียหายนะฮะ รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาวิเคราะห์ว่าจะมี ประโยชน์กับองค์กรหรือส่งผลกระทบอย่างไรบ้างใน ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ความฉลาดนะฮะ เมื่อมีความรู้แล้วก็ต้องมีการคิดพิจารณาอย่างถูกต้องด้วยเหตุผล ทำให้เห็นและเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ มีความรู้แจ้งในงานและวิธีที่จะปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งการที่จะนำเอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงได้จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมเป็นเครื่องกลั่นกรองด้วยนะครับซึ่งในที่นี้ก็จะประกอบด้วยหนึ่งเลยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะ นี่คือจรรยาบรรณของ ผู้ประกอบการเลยนะฮะความซื่อสัตย์สุจริตนะครับสำหรับรองรับสนับสนุนวิชาความรู้ทั้งหลายเพื่อนำไปสู่เป้าหมายอย่างถูกต้องนะฮะ นำความรู้นำข้อมูลทั้งหลายนำมาใช้ด้วยความซื่อสัตย์2นะครับเรื่องความอดทนนะฮะประกอบการงานด้วยความตั้งใจไม่ละเลยไม่ทอดทิ้งนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยมีนะครับเมื่อเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจเขาอดทนนะเขาไม่ท้อแท้นะครับเขายัง มี ความสามารถที่จะ คิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้นะครับความรอบคอบและระมัดระวังที่จะพิจารณาเรื่องต่างๆให้กระจ่างแจ้งในทุกแง่มุมก่อนที่จะจัดการให้ถูกจุดถูกขั้นตอนและจัดการอย่างมีเหตุผล โดยการนำความรู้ต่างๆมาพิจารณาเชื่อมโยงกันเพื่อนำไปสู่จุดหมาย3ประการด้วยกันนั่นคือความสมดุล ความพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงและการก้าวทันโลกยุคโลกาภิวัตน์สังเกตไหมครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับระบบทุนนิยมที่แสวงหากำไรสูงสุดได้นะครับซึ่งเอาจริงๆการประกอบธุรกิจที่ดีนะฮะผู้ประกอบการได้ทำในสิ่งที่ ระบุเอาไว้ในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่เขาไม่รู้ตัวแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะนำความรู้มาพิจารณามาปรับใช้ดำเนินธุรกิจไปอย่างเป็นธรรมกับผู้บริโภคหรือไม่นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับเศรษฐกิจพอเพียงในภาคธุรกิจก็คือการได้มาซึ่งกำไรที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น หัวใจมีเท่านี้นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราพูดนอกเรื่องกันไปแล้วเรากลับเข้ามาสู่เนื้อหานะครับสั้นๆนะ หลักการและวิธีเลือกใช้ทรัพยากรในการผลิตนะครับ เราต้องมาดูก่อนการผลิตคืออะไรนะฮะ การผลิตคือการสร้างเศรษฐทรัพย์ และบริการต่างๆเพื่อบำบัดความต้องการของมนุษย์ซึ่งเป็นการสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจในลักษณะต่างๆเศรษฐทรัพย์ก็คือสินค้าอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะฮะรูปแบบการผลิตเนี่ยก็จะมีอยู่5รูปแบบด้วยกันนะครับอันประกอบไปด้วย 1. การสร้างรูปร่างผลิตผลขึ้นใหม่ ก็คือการผลิตสินค้าใหม่จาก ปัจจัยการผลิตต่างๆสินค้าในที่นี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้รวมถึงบริการต่างๆด้วยนะครับ 2. การเคลื่อนย้ายผลิตผลนะครับการเคลื่อนย้ายผลิตผลก็คือการเปลี่ยนที่ของผลิตผลเพื่อก่อให้เกิดความสะดวกต่อผู้บริโภคมากที่สุดนะครับตัวอย่างก็คือการนำสินค้าหรือผลผลิตจากโรงงานไปสู่ร้านค้าก็คือการขนส่งนั่นแหละนะฮะมันคือการบริการจัดเป็นสินค้านะครับการเปลี่ยนเวลานะฮะการเปลี่ยนเวลาก็คือการเก็บสินค้าเพื่อรอให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการหรือรอให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเช่นการกักตุนสินค้าหรือการสร้างโปรโมชั่นขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์นะฮะก็คือการเปลี่ยนเจ้าของในการถือครองทรัพย์สินเพื่อทำให้ทรัพย์สินนั้นมีมูลค่าขึ้นนะครับก็อย่างเช่นการขายที่ดินให้กับนายหน้านะฮะหรือขายที่ดินให้กับนายทุนเพื่อสร้างเป็นย่านธุรกิจนะครับการขายที่ดินเพื่อสร้างเป็นย่านธุรกิจนั้นเป็นการอัพราคาที่ดินโดยรอบด้วยนะฮะการให้บริการนะครับอย่างที่ผมบอกเอาไว้การให้บริการก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับความสะดวกแก่ผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการธนาคารการนำเที่ยวในงานบริการทั้งหลายเพื่อความสะดวกแก่ผู้บริโภคเป็นหลักนะปัจจัยการผลิตนะครับก็จะมีอยู่4อย่าง1ก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยระบุเอาไว้เลยนะครับว่าเป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อันได้แก่ที่ดินเป็นต้นที่ดินในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนพื้นดินนะครับใต้ดินก็จัดว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นเหมือง แรงงานคำนี้อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยนะฮะแรงงานก็คือทรัพยากรมนุษย์ที่ผ่านการบริหารจัดการจนทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจความหมายอาจจะฟังดูรุนแรงนะฮะแต่นี่คือความหมายทางเศรษฐศาสตร์เลยนะครับ ทรัพยากรมนุษย์ที่ผ่านการบริหารจัดการจนทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจย้ำนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ใช่มูลค่าในการใช้ชีวิตนะฮะ นักศึกษาแยกในส่วนนี้ออกจากกันนะครับ ทุนก็คือปัจจัยที่ใช้ในการผลิตที่ใช้ในการสร้างเศรษฐทรัพย์หรือบริการอื่นๆที่มนุษย์เป็นผู้ผลิตขึ้นทุนไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและทุนไม่ใช่สินค้า แต่สินค้าอาจจะกลายเป็นทุนนักศึกษาเข้าใจคำนี้ไหมครับ ทุนที่ไม่ใช่สินค้าก็อย่างเช่นเนื้อหมูที่อยู่ในร้านขายอาหารตามสั่งเนื้อหมูนั้นไม่ใช่สินค้า แต่สินค้าก็คือสิ่งที่เกิดจากการแปรรูปเนื้อหมูออกมาอย่างเช่นกะเพราหมู สินค้าที่กลายเป็นทุนก็คือหมูที่อยู่หน้าเขียงนะครับ ซึ่งพ่อค้าขายให้กับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งสินค้าคือหมูแปลงเป็นทุนก็คือเนื้อหมูในร้านอาหารตามสั่งแปรรูปออกมาเป็นกะเพราหมูสู่ผู้บริโภค นะครับ และจำไว้เสมอว่า ทุน นั้น สามารถเสื่อมราคาลงได้ ผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการคือผู้ที่มีความสามารถในการค้นหาโอกาสและใช้โอกาสนั้นสร้างสินค้าและบริการ โอกาสในที่นี้เนี่ยคือการ ผลิตสินค้าหรือเทคโนโลยี การมองหาปัจจัยในการผลิต โอกาสที่จะเสนอสินค้าหรือบริการได้นะครับนั่นคือผู้ประกอบการนะฮะ เรามาพูดถึงสิ่งนี้ดีกว่ากระบวนการผลิตนะครับ ประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกันนะฮะนั่นคือ 1 ปัจจัยการนำเข้าหรือ Input นะครับ ก็คือทรัพยากรขององค์การที่ใช้ผลิตทั้งที่เป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนและสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน ทรัพยากรที่ใช้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติและมีประโยชน์ใช้สอยที่เหมาะสม และมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำเพื่อให้สินค้าสำเร็จรูปสามารถแข่งขันทางด้านราคาในท้องตลาดได้ นี่คือวัตถุดิบนะฮะ ในส่วนที่2เนี่ย conversion process กระบวนการแปลงสภาพนะเป็นขั้นตอนที่ทำให้ปัจจัยนำเข้าที่ผ่านเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆได้แก่ ในด้านรูปลักษณ์นะครับ โดยการผ่านกระบวนการผลิตในโรงงานนะฮะ2ในด้านสถานที่โดยการขนส่งการเก็บเข้าคลังสินค้านะครับ3การแลกเปลี่ยนโดยร้านค้าปลีกและร้านค้าส่ง 4การให้ข้อมูลโดยการติดต่อสื่อสารนะครับหรือผ่านการโฆษณานะ5ในด้านทางจิตวิทยาโดยวิธีการนันทนาการต่างๆซึ่งในที่นี้ก็คือ ขั้นตอนการส่งเสริมการขายโฆษณาอะไรครับ ส่วนที่ 3 ผลผลิตนะฮะ output นะครับก็คือผลผลิตที่ได้จากระบบการผลิตนะฮะเพื่อทำให้ มีราคาสูงกว่าปัจจัยที่นำเข้ามา ซึ่งผลผลิตเนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือสินค้าและบริการนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะฮะก่อนจะจากกันเนี่ยขอให้นักศึกษา ได้ทำแบบสอบถามดังที่ผมได้ขึ้น QR Code เอาไว้ตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับ